สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากรถตู้คันนี้ขายสักคันนะคะ วันนี้ตันหยงรีวิวเองค่ะคือว่างจากงานช่วงเย็นๆนะคะ คันนี้เป็นโมเดลนะคะ ก็คือ 13 เครื่อง 2005 ดีเซล รถตู้คอมมิวเตอร์ ปี 2013 เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาดีเซลนะคะ อันนี้คือได้โฉมก็คือลักษณะว่าได้เดิม standard นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือเดิมเลย ตัวนี้ได้เดิมๆเลยนะคะเอาขออภัย เดิมเลยนะคะ ให้ดูภายในนะคะ ตอนนี้ให้ดูภายใน อันนี้หน้าย้อยนะคะ หน้าย้อย ไฟ LED นะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ หน้าย้อยนะคะ อันนี้คือ จริงๆอ่ะแต่อย่างคือมันเหม็นอยู่กับ โดยรวมอ่ะมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ตู้เดิมๆปี 2005ปี 2013 เครื่อง 2005 นะคะ ดีเซล ได้เป็น standard ถามว่า คือเหม็นแบบเราอยู่กับ ความหลักรถอ่ะคือรถที่เต็นท์มันมีเก๋งกระบะรถตู้รถ คือมันมีหลายประเภทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแผนแค่ว่ารถตู้เดิมนะคะ รถตู้เดิม รถตู้เดิมๆคันนี้ คือขายนะคะ ขายอยู่ที่ 589,000นะคะ คันนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นก็คือ 589,000 ปี 2013 เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2005 นะคะ อันนี้ก็ 13.13 นะคะ ดูนะคะ 13.13 นะคะ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดา เบาะ3แถวหนังเดิมค่ะ เดิมชุดอย่างคือความว่าเดิมคอนเซ็ปต์เดิมที่เก็บแบบ มันไม่มีอะไร modify หรือดัดแปลงนะคะ ก็แค่เสียงซีดีก็เดิมมากับรถนะคะซีดีก็คือมันไม่ได้ จอ Android หรือจอแบบ สัมผัสนะคะ มันจะได้ความเดิมก็คือเดิมแบบ ฟังเสียงแบบ standard นะคะ ก็คือชุดปรับเอนะคะนั่น คือชุดพวงมาลัยไอ้ชุดเกียร์ power แล้วชุดพวงมาลัยนะคะนั่น อันนี้เป็นเบาะด้านหน้าคือเบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะเสริมหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็คือเบาะคนนั่งหน้า คนนั่งหน้าเนาะ ถามว่าราคาโปรโมชั่น ตัวนี้รถเดิมได้ดีนะคะ ประวัติดีนะคะ คือเป็นรถวิ่งธุรการทั่วไปนะคะ มันไม่ได้แบบยับเยินหรือแบบวิ่งล่องวิ่งงานวิ่งวินนะคะ คือไม่ประมาณ180,000นะคะ ติดรถมานะคะ 180,000ราคามาดำๆคือดำเลยดำๆอยู่ที่ 589,000ยางนะคะยางก็คือ guideline ก็คือเป็นล้อกระทะ ล้อกระทะนะคะนี่คือล้อกระทะก็คือแบบ ได้ล้อกระทะนะคะเฉดยางก็คือมันมากับตัวรถเนาะ ยางมากับตัวรถก็ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่น่าเกลียดนะคะ คือใช้งานได้เลยนะ ระดับหนึ่งนะคะ ประมาณว่ายังใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะ ขออภัยนะครับตัวนี้เราจะไปไวนิดนึงนะคะ พอดี บางทีมันทำให้น้องแบบน้องฝึกงานมาช่วยทำแบบคลิปโฆษณาหรืออะไรเป็นแบบแทนของวัยรุ่นอ่ะ บางทีมันก็จะมานั่งสับนั่งเล่นกันก็ขออภัยมันช้า แล้วก็วันนี้จะหยงเลยว่างมารีวิวว่าสินค้ายังอยู่สินค้ายังมีนะคะ ว่าเราอยากขายคันนี้ เต็นท์ที่นี่อยากขายคันนี้ปี 2013 เกียร์ธรรมดา 589,000 ฟรีดาวน์0 บาทไปเลยนะคะฟรีดาวน์0 บาทรับรถไปเลย0 บาทรับรถไปเลยในการผ่อนตกเฉลี่ยนะคะ ไทยพาณิชย์รองรับ ธนาคารธนชาติก็รองรับนะคะตัวนี้ guideline เป็นเบอร์หนึ่งแบรนด์เบอร์หนึ่งธนาไฟแนนซ์เนาะ ก็ธนาคารธนชาติไทยพาณิชย์ หลักๆนะคะที่รองรับตัวนี้นะคะก็คือ ฟรีดาวน์0 บาท ผ่อนอยู่เฉลี่ยประมาณ 13,000 กว่าบาท6 ปีนะคะ อันนี้รวมดอกเบี้ยรวม VAT 7% และรวมก็คือทุกอย่างที่อยู่ในค่างวดหมดนะคะอันนี้ก็คือให้ guideline ว่า0 บาทรับรถเราทำจริงนะคะ เราไม่มีการแบบซับดอกเบี้ยหรือใดๆนะคะที่นี่ไม่มีซับดอกเบี้ยแบบเอารถเก๋งหรืออะไรแบบบวกราคารถไปเยอะๆแล้วก็บอกว่าดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% นู่นนี่นั่นเราไม่ทำ เราให้ไฟแนนซ์ทำงานจริงนะคะขายรถจริงนะคะ กับเซลล์ก็คือเซลล์ตันหยงอายุงานการทำงานมา18 ปีนะคะ18 ปีก็คือเป็นแบบ ทั้งโฆษณาทั้งซื้อรถแล้วก็รับแลกรถต่างๆก็คือ รวมมิตรทั่วๆไปนะคะก็คือทำมาก็คือลักษณะว่าเป็น บ้านอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ทำงานด้วยนะคะเป็นทางอยู่ก็เป็นงานที่มันเป็นอิสระมันมีไม่มีกฎไม่มีการหักนะคะที่นี่ก็คือทำแบบ แผนก็คือทำทั่วๆไปนะคะในเต็นท์เนาะ ก็ ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะก็เราก็สามารถที่บอกว่า เอาที่มันเป็นแบบสบายใจเรา <laughs> ทำงานแบบสบายใจเราดีกว่าเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายรถนะได้เป็นเบาะ3 แถวนะ3 แถวตัวนี้มันเปิดไม่ได้พอดีว่า คือรถมัน <laughs> ไม่ได้สตาร์ทพอดีข้างหลังมันก็เลยล็อกเลยค่ะก็เลยไม่ได้สตาร์ทตัวนี้มันเป็นแบบเป็นล็อกนะคะประตูล็อกอัตโนมัติ ตัวนี้ค่ะตัวนี้มันติดกันนะคะก็ขอถ่ายไว้ประมาณนี้นะคะ โปรโมชั่นตัวนี้รถตู้ปี 2013 เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 นะคะ standard ล้อกระทะนี่นะคะล้อกระทะประมาณนี้นะคะเฉดไฟเฉดสีประมาณนี้ใช้อย่างนี้นะคะเราขายไปเลยนะคะ 589,000 589,000 นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึงเนาะ พอดีว่า เดินไปเดินมาก็ แดดมันร้อนนิดนึงแล้วก็อาจ จะมีแบบ คือแบบไม่อยากขยับรถนะคะตัวนี้ไม่ประมาณ 180,000 นะคะ อันนี้เกียร์ธรรมดาเนาะ อันนี้ก็คือว่ามันเป็นชุดปรับแอร์นะคะปรับแอร์ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะคะด้านหน้านะคะคอนโซลก็เดิมดีนะคะเดิมดีเดิมดีมากเนาะคอนโซลรถนะคะ พวงมาลัย2ก้านนี่คือปี13พวงมาลัยจะได้2ก้านนะคะ นี่ <laughs> นี่พวงมาลัย2ก้านนะคะปี2013เนาะ แอร์แบ็กคู่เอาไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่แอร์แบ็กก็คือแอร์แบ็กอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่าคะตัวนี้แอร์แบ็กที่พวงมาลัยมันไม่มีนะคะ แล้วเราปิดรถก่อนไปด้านหน้าต่อนะคะ ถ้าอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าที่นี่เรามีรถตู้ standard เหลี่ยมมุมสวยนะคะ ที่นี่ก็คือขอล้างสต็อกไปเลยนะคะว่า589,000 ปี 2013 เดิมประวัติดีนะคะ ตัวนี้เป็นปลดระวางมานะคะ ก็คือค่อนข้างจะชัดเจนและดีนะคะ สวย ก็ขอฝากไว้สักคันนะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ปี 2013 เกียร์ธรรมดาเช่น 2005 เบาะ 3 แถวเดิมนะคะ เบาะไม่มีหัวต่อนะคะ เบาะยาวสูงเนาะ ราคา 589,000 ฟรีดาวน์0 บาทนะคะ ฟรีดาวน์0 บาทไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ